ขอต้อนรับนักสะสม ทุกๆคนทุกท่านเลยเนาะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้มากันแบบ ง่ายๆเลยท่านผู้ชมฮะเนาะก็ประกาศรับซื้อแต่ไม่ต้องซีเรียสอะไร <laughs> เป็นเหรียญที่ มียอดจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวฮะท่านผู้ชมฮะ อ่ะเนี่ยดูดูกันเนาะวันนี้ใครดูแล้วมีแบบนี้อยากส่งขายก็ติดต่อช่องของป.ปลานะฮะเรารับซื้อกันถ้าหากเป็นสภาพผ่านใช้ก็ขอให้ผ่านใช้แบบดูดีนะอ่าดูดี <laughs> ไม่ขัดไม่ล้างมาท่านผู้ชมฮะมีแบบไหนก็ส่งมาเลยเนาะก็ยอมรับตามสภาพราคาตามสภาพเหรียญเนาะก็ประมาณนั้น ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยท่านผู้ชมเพิ่งรับมาฮะเนี่ยป.ปลาก็ให้ราคาอย่างที่ตกลงกันได้นะติดแดงติดอะไรไปแต่ว่าไม่ใช่ติดสนิมดำปื้ดปื้ออะไรประมาณนั้นอย่างนี้ป.ปลาถือว่าส่งมาให้ป.ปลาเนี่ยห้าเหรียญหกเหรียญนะป.ปลาก็อนุโลมไปแต่ไม่ใช่ห้าเหรียญหกเหรียญแล้วมีดำ อ่าติดสนิมแดงสนิมเขียวมาสักหกเหรียญมีดีอยู่เหรียญเดียวอย่างนั้นก็เดี๋ยวก็ให้น้องเอ็มเองเขาคุยครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าอย่างนี้ป.ปลาก็อนุโลมฮะยกตัวอย่างมีหกเหรียญเนี่ยติดแดงติดดำมาอย่างนี้เหรียญหนึ่งนะถ้าป.ปลาพอคิดว่าจะเหรียญเนี่ยขายเท่าต้นทุนได้ป.ปลาก็รับช่วยทั้งหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะจำนวนหกเหรียญหรือสิบเหรียญท่านผู้ชมฮะยกตัวอย่างสิบเหรียญนะฮะ ถ้าติดสนิมเขียวปึ๊ดมาเก้าเหรียญมีดีเหรียญหนึ่งนะให้น้องแอดมินเขาคุยก็บางทีก็ขอส่งเหรียญกลับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะหากเหรียญนั้นซื้อขายกันไม่ได้ อ่ะท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ท่านผู้ชมฮะยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ถือว่าผลิตออกมามากเลยทีเดียวนะแต่ก็ โชคดีว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ใครมีแบบนี้อยากส่งขายนะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะวันที่ประกาศใช้ก็รู้สึกว่าจะเป็นวันที่แปดสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะใครมีฮะ ชนิดอลูมิเนียมบอลประเภทก็คือประเภทเป็นเหรียญหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะ ทางด้านจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณห้าล้านกว่าเหรียญก็เรียกกันว่าห้าล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญอื่นๆท่านผู้ชมที่ผลิตมาระดับ สี่ห้า ล้านนะบางเหรียญบางชนิดราคาไม่มีราคาเนาะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยม เหรียญนี้ถูกถูกได้รับความนิยมก็ว่า มีท่านผู้ชมฮะมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบด้วยเนาะ เหรียญนั้นเขาได้รับความนิยมสูงลิบ ก็เลยประปาเคยครั้งหนึ่งนะก็มี มีนักสะสมมันถามหาตั้งแต่ก่อนหน้านู้นท่านผู้ชมฮะนะขอซื้อเหรียญจากปอปาไป ก็บอกว่าอยากได้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นยี่สิบห้าสตางค์ก็ได้เลยก็ได้ท่านผู้ชมฮะเมื่อก่อนนั้น ก็เลยมีไอเดียมีความคิดว่างั้นปอปาเก็บเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบก่อนนั้นมาเป็นช่องใหม่ๆเนี่ยปอปาขายออกไปโอ้โหท่านผู้ชมฮะรู้สึกจะเป็นร้อยเหรียญนะเหรียญเนี้ยนะ ปอปาก็สุ่มเก็บไว้ ท้ายที่สุดก็ขายได้จริงแล้วก็มีราคาซื้อขายจริงอ่ะใครที่มีท่านผู้ชมฮะ ผลิตห้าล้านเหรียญ ปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมราคาเขาไม่สูงนะอ่าหากเป็นสภาพอย่างท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญผ่านใช้งานแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาเก็บไว้ได้ดีนะเออแล้วเขาก็ไม่ล้างมาด้วยท่านผู้ชมฮะบางคนเห็นเหรียญตัวเองเป็นแบบเนี้ย ล้างเลยนะตัดสินใจล้างเลยใช้น้ำซันไลต์เอาโทษทีน้ำอะไรก็ได้นะที่ว่าเป็นกรดเป็นด่างเป็นอะไรก็ว่าไปล้างเสร็จแล้วเหลืองเลยท่านผู้ชมฮะเหลืองด่างไปเลยแล้วขาแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยเขา อืมเขามีความรู้พอท่านผู้ชมว่าเขายอมส่งมาแล้วเขาไม่ล้างเหรียญนี้นะปอป่าก็ ชมชอบนะนะปอป่าขอขอเชยชมสำหรับเจ้าของเหรียญนะนะนะเขาไม่ล้างมานะไม่ต้องล้างแบบนี้ดีแล้วท่านผู้ชมฮะนะ อ่าโอเคเนาะใครมีแบบนี้ปอป่ารับซื้อเหรียญหนึ่งก็ถ้าสภาพผิวแบบนี้ก็ประมาณปัจจุบันนี้ก็ไม่น่าจะเกินสี่สิบบาทท่านผู้ชมนะย้อนหลังไปหลายเดือนก็ห้าสิบบาทนะ ห้าสิบบาทแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ไม่เกินสี่สิบบาทอย่าดูเหรียญนี้เป็นหลักเลยเนาะเดี๋ยวใครบางคนคิดว่ามีแบบเหรียญนี้ไปรับซื้อมาในราคายี่สิบบาทเพราะเป็นเหรียญแบบนี้ปะปารับซื้อเว้ย <laughs> ไปซื้อมายี่สิบบาทแล้วมาขายปะปาสี่สิบบาทถ้าถ้าถ้าส่งมาระดับห้าเหรียญถ้าเป็นอย่างนี้สี่เหรียญนะนะถ้าเป็นสีติดอย่างนี้สี่เหรียญเนี่ยถ้าล้างมาด้วยเนี่ยปะปาไม่เอานะฉะนั้นก็อย่าไปหาซื้อในของของไม่ดีราคาถูกๆมาขายปะปาล่ะ เนาะเอออย่าไปซื้อราคาถูกมาขายช่องของปะปานะ มีท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะเพราะปะปารับซื้อเหรียญค่อนข้างจะราคาแบบรับซื้อสองสภาพมั่งสามสภาพมั่งนะอืมเขาก็อาจจะไปหาจับเหรียญตามแผงตามตลาดนัดอะไรมาแบบสภาพไม่ค่อยสวยไงก็เลยส่งให้ช่องของปะปานะปะปาก็บอกน้องเมย์ว่าถ้างั้นก็เปลี่ยนแปลงเลยนะถ้าสภาพไม่สวยนะก็คุยกับเขาว่า นะส่งกลับได้ไหมอ่าเราคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะบางคนปะปารับซื้อสภาพสวยผ่านการใช้งานแต่ขายได้ในราคายกตัวอย่างฮะยี่สิบบาทบางคนไปจับเหรียญแบบผุๆพังๆมาราคาสิบแปดบาทฮะส่งมาเป็นร้อยเหรียญเลยเนาะไม่ดีฮะไม่ดีไม่ทำเนาะอย่างนั้นไม่ทำนะฮะโอเคเนาะขอบบินเอ่ยสภาพสนิมกัดก่อนเอ่ยล้างเหรียญมาบ้างเอ่ยชุบน้ำมันมาบ้างเราไม่ทำนะฮะนะต่อจากนี้ไปใครจะส่งเนี่ยอย่าไปทำนะฮะเนาะเห็นใจเจ้าของช่องเขานะ เอาซื้อขายกันตามสภาพดีกว่ามั่นคงถาวรนะแน่นอนถ้ามีได้ขายแน่นอนนะเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อไปนะหลายช่องนะหลายช่องที่เขารับซื้อเหรียญรวมถึงช่องประปาด้วยโอเคเนาะ ใครที่มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแบบนี้นะฮะอ่ะสภาพผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็เหรียญละ สี่สิบบาทหรือใครที่มีสภาพแวบแวบ โดยไม่ผ่านการล้างเดิมๆเงาวิ่งวิ่งดีกว่านี้บ้างได้บ้างนะ ก็ปะปาก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งขอเหรียญถึงมือก่อนนะส่งมาครั้งแรกปะปาจะตีราคาของ สี่สิบบาทไปก่อน แต่ท่านมั่นใจปะปาก็ส่งมานะเดี๋ยวปะปาถ้ามีวิ่งวิ่งมาเหลืองสวยเงาวับเนี่ยเดี๋ยวปะปาก็จะเพิ่มให้นะเป็น อ่าห้าสิบบาทเอ่ยสี่สิบห้าบาทเอ่ยก็ว่ากันไปเนาะประมาณนั้นโอเคนะคลิปนี้ปะปามาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ใครที่มีฮะสามารถ <coughs> เพิ่มไลน์แอดไลน์ แล้วหน้าจอได้เลยเนาะเดี๋ยวน้องไอมีนเขารับเพิ่มเพื่อนให้เลยให้แล้วก็เรามาตรวจสอบคุณภาพเหรียญของท่านแล้วก็มาประเมินราคากันเนาะ โอเคนั้นนะฮะเนาะตามนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมท่านผู้ชมฮะอย่าลืมแชร์ช่องของปอปาด้วยนะฮะนะแชร์ช่องของปอปาออกไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์มากไปกว่านั้นท่านผู้ชมช่วยกดกระดิ่งกิ้ง กดติดตามทั้งหมดนะฮะเวลาปอปาทำคลิปออกไปเนี่ยท่านจะได้รู้ เนาะว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรโอเคนะฮะคลิปนี้ปอปา อืมคงจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่มาแบบ สบายๆเงียบๆง่ายๆเลยฮะท่านผู้ชมมาเพราะว่าเหรียญเขาไม่ได้ราคาสูงส่งอะไรเนาะผลิตก็มากห้าล้านเหรียญแต่โชคดียังขายกันได้ฮะใครมีรับซื้อนะฮะยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สวัสดีครับ